ปิดท้ายข่าวดีๆข่าวสุดท้ายนะคะเป็นหนุ่มบุรุษพยาบาลดวงดีมากคุณผู้ชมดวงดีมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยพยายามที่จะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ตัวเองถูกหวยรางวัลที่1พยายามซื้อลอตเตอรี่แบบกวาดแผงแต่ว่าก็ยังไม่ถูกสักทีซื้อแบบนี้มานานหลายปีแต่ว่าหนุ่มรายนี้โชคดีค่ะเขาเป็นบุรุษพยาบาลดวงดีนะคะที่ต้องบอกว่ากลายเป็นเศรษฐีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหวยงวดล่าสุดนะคะซึ่งโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวของนายสุทธิพงษ์วงหาริมาศอายุเพียง 25 ปีมีอาชีพเป็นบุรุษพยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อที่มีการโพสต์รูปภาพตัวเองขณะนำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลที่1นะคะเป็นงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2563 หมายเลขที่เขาถูกรางวัลที่1คือ 569391 อันนี้ออกไปแล้วนะวีเจครีมไม่ได้ใบ้หวยนะเขาบอกว่าเขาถูกในจำนวน2ใบใบหนึ่งก็6ล้าน2ใบก็ฟาดไปเลยค่ะ12ล้านบาทเอาไปขึ้นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีนะคะพร้อมกับตัวเขาเองมีการโพสต์รีวิวขณะที่ไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากอย่างละเอียดบอกว่าเขาได้รับเงิน ประมาณ11ล้าน9แสนบาท940,000 บาทนะคะเพราะว่ามันต้องมีการหักภาษี 60,000 บาทด้วยแล้วก็ระบุข้อความสุดซึ้งบอกว่าเงินรางวัลที่ได้มานี้ตนไม่คิดไม่ฝันมาก่อนในชีวิตแล้วก็เมื่อได้มาแล้วตนตั้งใจที่จะใช้หนี้ให้กับพ่อแม่อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นมันคือความดีใจที่ไม่มีรอยยิ้มมีแต่น้ำตาใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะมายืนจุดนี้ได้จุดที่ใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ได้จุดที่ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะทำให้ครอบครัวมีรอยยิ้มมากขึ้นแค่ความฝันลมๆแล้งๆแต่ทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากที่สุดในชีวิตที่ได้ให้กับพ่อแม่ได้มากขนาดนี้นะคะขอบคุณตัวเองพร้อมกับมีการทิ้งท้ายติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กน้ำตาลูกผู้ชายนะคะก็ถือว่าเป็นการถูกหวย12ล้านบาทก็เหมือนเป็นการปลดหนี้แล้วก็ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ก็ขอชื่นชมแล้วก็แสดงความดีใจด้วยนะคะกับพี่สุทธิพงษ์รวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะใครที่ยังไม่จุใจสามารถคลิกไปได้ที่เพจของเรา jarm.com เป็นภาษาไทยนะคะหรือว่าเว็บไซต์ jarm.com ค่ะอีกทั้งยังมี Instagram นะคะแล้วก็ YouTube รวมไปถึง Twitter ด้วยไปกดไลค์กดแชร์สิ่งที่คุณชื่นชอบกันได้นะคะอีกหนึ่งช่องทางคือน้อง VJ Tulip นะคะจะมีข่าว1นาทีมาฝากกันด้วยในแอปพลิเคชัน TikTok ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็อย่าลืมไปกดหัวใจกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้จามเจาะข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ